ในเมื่อดวงผมนั้นมันไม่ได้สักทีใช่ไหม งั้นผมก็ไม่ต้องพึ่งดวงเฮงซวยแบบนั้นแล้ว สำหรับคุณผู้ชมที่งงเนี่ยว่าไอ้เจ้ากล่องเมื่อกี้มันคือกล่องอะไรทำไมมันดีจัง มีการ์ด S ให้เลือกตั้งเยอะแยะเลยนะครับ นี่เลย คือเมื่อความสำเร็จโดยรวมของเราเนี่ยครบ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะได้เจ้ากล่องนี้มานะ คือกว่าจะได้ความสำเร็จครบ หนึ่งพัน เนี่ย มันยากมากเว้ยคุณผู้ชม <laughs> คือตัวละครหนูของผมอะต้องเวลสิบเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาไล่ทำ quest ของตัวละครแต่ละตัว คือเราต้องเล่นตัวละครที่มันปลดอาวุธได้นะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นนักกระบี่เจอรี่นะครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็เจอรี่ธรรมดานะครับก็ปลดเสร็จหมดแล้ว หนูนักสืบของผมก็ปลดเสร็จหมดแล้วสำหรับคนที่เล่นแมวนะครับก็จะมีเยอะหน่อย ก็จะมีทั้งทอมนะครับแล้วก็แมวดำแล้วก็ท็อปซี่นะครับไลนิ่งมันมีการ์ดมาให้เลือกเลยนะครับเป็นการ์ด S ยอดนิยมเนี่ยก็คือมีแต่การ์ด meta ทั้งนั้นเลยที่มันมีให้เลือกนะคือเจ้าการ์ดแลกเลือดนะครับจะขออธิบายก่อนว่าจะใช้ได้เฉพาะกับตัวละครบางตัวเท่านั้นนะคุณผู้ชมที่ผมไปดู top เซิร์ฟเขาแนะนำมานะครับตัวละครที่สามารถใช้การ์ดแลกเลือดได้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวแรกเลยคือเจอรี่นักสืบนะครับหายตัวไปแล้วก็ไปปลดเพื่อนลงมาก็แลกเลือดนะครับแล้วตัวที่สองก็คือราชาเจอรี่ครับตัวนี้ก็ใส่เกราะนะครับแล้วก็ไปแลกเลือดตัวที่สามก็คือนักกระบี่ทัฟฟี่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยคือต้องมีการแลกเลือดเลยเว้ยมันเป็นของคู่กันเลยนะสำหรับตัวนี้และตัวสุดท้ายนะครับก็คือนี่เลย
ตัวที่กูสุ่มมาสามพันบาท
สำหรับคุณผู้ชมบางคนคงงงใช่ไหมว่าทำไมเจ้าตัวนี้มันถึงใช้แลกเลือดได้นะครับก็คือมันมี skill เกราะเว้ย สำหรับวันนี้เซตการ์ดที่ผมจะนำไปเล่นก็คือตามนี้เลยนะครับคือผมไปโชคดีได้การ์ด Iron Butt มาเว้ย Iron Butt ก็คือการ์ดที่เมื่อเราโดนแมวตีจนล้มลงแล้วนะครับแต่เราจะไม่ล้มลงโดยทันทีนะเราจะสามารถวิ่งต่อไปได้สามวินะครับถ้าเกิดเวลสองก็สี่วิเวลสุดท้ายก็ห้าวิเลยใบที่สามเนี่ยมันเป็นการ์ด B นะครับคือมันมีสามใบให้คุณผู้ชมเลือกถ้าเกิดคุณผู้ชมจะจัดเซตแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่เอากระโดดมาอย่างผมเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นช่วยเพื่อนแล้ววิ่งเร็วได้นะครับเอามา combo กับการ์ดแลกเลือดนะหรือว่าจะเอาเป็นการ์ดทำลายกำแพงเร็วก็ได้นะครับ
Hey, nu come on, say.
ทำไมตอนผมอัดคลิปมันเจอแต่แมวทอมวะเนี่ยคือเจอจนเบื่อเลยนะเว้ยก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าแมวทอมเนี่ยมันเป็นแมวที่ status สมดุลมากเลยนะ status ของมันคือแบบอึดแล้วก็นู่นนี่นั่นน่ะคือ status มันสมดุลน่ะยิ่ง skill เปิดโล่แล้วเป็นอมตะของมันเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยนะครับคือแบบผมไปเล่นแมวตัวอื่นแล้วนึกถึงแมวทอมเลยถ้าเกิดไม่มีอมตะ แต่ว่าเรื่องที่น่าเบื่อยิ่งกว่าเราเจอแมวทอมเนี่ยก็คือกูเจอด่านปราสาทอีกแล้วเหรอ คือผมอยากจะเล่นแบบด่านอวกาศบ้างอะถึงจะเคยเล่นไปแล้วแต่ก็คืออยากให้มันออกมาบ่อยๆอะมันเป็นด่านที่เล่นสนุกนะเว้ยยิ่งผมเล่นเจอรี่ปีศาจเนี่ยคือแบบ warp เอาชีสตรงนู้น warp เอาชีสตรงนี้ได้แบบคล่องแคล่วจัดจ้าด เราออกมาตรงเออห้องนอนครับแต่ว่าชีสมันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยว่ะไอ้บ้าผมใส่การ์ดกระโดดเวลสามเนี่ยมันทำให้ผมกระโดดตรงนู้นตรงนี้ได้แบบ ถ้าเกิดเล่นหนูปีศาจนะครับด่านปราสาทสองฝั่งแบบเนี้ยเราก็สามารถ warp ไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้แบบคล่องแคล่วเลยนะคือหนูตัวอื่นมันทำไม่ได้ไงแต่เราทำได้นะครับอย่างสมมติชีสอยู่เนี้ยผมหยิบปุ๊บผมก็ warp กลับมาฝั่งเดิมนะครับคือมันจะขนชีสได้โคตรเร็วเลยนะครับ โอเคเพื่อนโยนชีสลงมาข้างล่างครับเอ้ยตอนนี้เจอรี่นักกีตาร์ไม่ใช่เจอรี่นักกีตาร์มันชื่ออะไรวะ เออเจอรี่คาวบอยเออมันเล่นกีตาร์ใส่แมวอยู่ โอเคเดี๋ยวผมขอไปหาอะไรมาเฟี้ยงก่อนวะตอนดันชีสไม่มีอะไรอยู่ในมือแล้วมันแบบโคตรไม่น่าไว้วางใจนะอ่าได้น้ำยาขยายม่านตามาวะสวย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 เออไม่เอาไม่เอาน้ำหอม อ่าเจอจากการฟ้าว่ะทำไมตอนนี้มันไม่มีใครโดนแขวนเลยวะเนี่ยอยากใช้การ์ดแลกเลือด
A teammate has been caught.
ไอรอนบัตกูทำงานเลยชิบหาย อุ้ยโอ้โหติดเป็ดโชคดีว่ะติดเป็ดแล้วเมื่อกี้ไม่ติดเป็ดนี่คือเราโดนลากไปแล้วว่ะคุณผู้ชมโอเคโอเคเดี๋ยวผม warp กลับไปแล้วก็ดันชีสนะ อ่ามีคนโดนว่ะได้เวลาแลกเลือดแล้วโอเคโอเคตอนนี้มันยังอยู่ในกำมือแมวอยู่เฮ้ยโดนแขวนแล้วจะพร้อมแล้วจะพร้อมแล้วหนึ่งวิ ไปครับผมแล้วก็ย่ำอีกหนึ่งทีแล้วก็ย่ำมาก่อนอีกหนึ่งที <coughs> ย่ำไปย่ำมาจนเพื่อนหลุดแล้วที่ไป <laughs> ย่ำมันอยู่นั่นแหละเอ้ยนี่ไง ไปครับผมโดดหยอง คือเมื่อกี้เกาะเราหมดพอดีเว้ยคุณผู้ชมถ้าเกิดจังหวะเมื่อกี้ผมโดนตีแทนเพื่อนคือเรียบร้อยเลยนะการแลกเลือดอะถ้ามันจะใช้กับตัวนี้ได้อะคือมันต้องมีเกาะแต่เมื่อกี้คือหมดพอดีแล้วแมวมันตีว่าวเว้ย <laughs> สวยสวยสวยอยู่โอเคเพื่อนโดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกแล้วเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกเวลานะครับ เออแมวแมวมันจะแขวนตรงนี้เหรอฮะ มันมีเสาเหรอ มันไม่มีเสาไว้บ้า <laughs> แสดงว่าเขาหลงแมปแน่เลยเขาน่าจะเห็นเสาที่วางอยู่ในห้องนอนนะครับ โอเคเอาน้ำแข็งไปเพื่อนสวยงามสวยงามไปเพน ไม่เป็นไรเราย่ำรอครับผม
A teammate has been rescued from a rocket.
เรียกผมว่าดุกนักแลกเลือดดีกว่าวะอย่างเงี้ย คือเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีค่า regen เลือดที่เร็วมากนะครับคุณผู้ชม ค่าฟื้นฟูเนี่ยของตัวอื่นนะครับส่วนมากนะมันจะมีกันประมาณห้าประมาณหกนะครับตัวที่มีค่าฟื้นฟูเยอะๆที่ไม่ใช่ตัวเนี้ยก็คือเจอรี่นักบีเจอรี่นักบีเนี่ยมันจะมีค่าฟื้นฟูเจ็ดแต่ตัวเนี้ยมันมีค่าฟื้นฟูแปดเลยนะเว้ยอีกนิดเดียวค่าฟื้นฟูก็คือมันตันแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้เวลาที่เราช่วยเพื่อนเนี่ยเราสามารถ regen เลือดได้เร็วมากๆเลยนะวิ่งแค่ไม่กี่วินาทีเลือดก็กลับมาเต็มหลอดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ดันไปครับอันนี้ก้อนสุดท้ายแล้วว่ะอันนี้ก้อนสุดท้ายแล้วว่ะสวยงามสวยงามจะชนะแล้วครับผม อุ๊ยกำแพงเปิดในห้องนอนอีกแล้วไอ้บ้าแต่กำแพงเปิดในห้องนอนถ้าผมเล่นทอมอะผมชอบมากเลยนะคือผมจะกระโดดเหยียบหน้าพระราชาแล้วก็เปิด skill โล่นะครับคือหนูโดนไงแต่เราไม่โดน โอเคยิงยิงถึงไหมอ่ายิงถึงอยู่ว่ะเราจะได้รีวิว skill ประตูไหมว่าคลิปได้ <laughs> คลิปที่แล้วที่มารีวิวตัวละครก็ไม่ได้รีวิวประตูไอ้บ้า skill มาแล้วว่ะโอเคเดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงนี้นะอันนี้คือสมมุตินะครับสมมุติว่าจานผลไม้ยิงไม่ถึงนะแล้วเราก็ตั้งอีกประตูหนึ่งไว้ตรงนี้ อ่าแล้วเราจะสามารถยิงทะลุมิติมาได้เลยเว้ยอุ้ยโอ้โหกูกำลังจะรีวิวยาโอ้ ให้กูได้รีวิว skill ประตูนะ สวยงามเลยครับผม เออเราก็ warp อุ้ยเดี๋ยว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 ขอ warp ก่อนขอ warp มาเกาะก่อนสิทอมใจเย็นๆโอเคแล้วเราก็กลับไปรีวิว skill เออยังดีนะมี warp อย่าเพิ่งทำลายประตูเลยกูขอร้องขอให้ผมได้รีวิว skill ประตูก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวก็ไปสร้างประตูไว้หน้าตรงนั้น อ่ะ อ่าแล้วเราจะสามารถยิงทะลุมิติมาได้เลยเว้ยมาได้เลยเว้ยมาได้เลยเว้ย ไอ้เจ้า skill ประตูนี้เนี่ยนอกจากเราจะโยนของข้ามมิติมาอีกประตูหนึ่งได้แล้วอ่ะมันยังสามารถให้เพื่อนเข้าประตูไปเพื่อรับ buff ต่างๆได้ด้วยนะครับมันนี่คือ buff ยาทุกยาที่มีในเกมอ่ะนะแต่ว่ามันจะสุ่มครับว่าเราเข้าประตูไปแล้วเนี่ยเราจะได้ buff อะไรมาแล้วผลของ buff เนี่ยมันก็จะอยู่น้อยกว่าขวดยาด้วยนะครับถ้าเกิดมันไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเจ้าตัวเนี้ยมันจะวางขายในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะโอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงไปกันแล้วนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากสนับสนุนกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับขอแค่คนละหนึ่งไลค์พอเป็นการสนับสนุนแล้วก็เป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าที่เป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมรอติดตามชมกันนะครับ